เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอน ษณอนงค์คำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์
สืบสานศาสตร์โบราณ สนับสนุนโดย ไฮแลนด์มาริไทม์ ทัดดาวการยาง อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ วันนี้จะได้ฟังเรื่องของยอดกตัญญูต่อ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เรามาฟัง ยั่วยิ้มปัญญาจีนนะคะ เรื่องอารมณ์ขันของชาวจีนจากอาจารย์แอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือที่คุณถาวร สิกขโกศลเขียนไว้ว่า เล่มที่ผู้เขียนชอบมากที่สุดคือยั่วยิ้มปัญญาจีน เพราะเป็นเล่มเดียวที่ผู้เขียนเขียนความรู้ประกอบไว้ในโปรยหน้าบทและปลายหลังบท ท่านมีสำนวนนะคะ <laughs> สำนวนจีนชาวจีนเลยนะคะ บอกว่าท่านเขียนว่าเนี่ยมันเป็นความสนุกสนานในการค้นคว้ากลั่นกรองและนำมาเรียงร้อย ตามที่ตนเห็นควรและพึงพอใจ ทำให้เป็นเล่มที่มีคุณค่าสาระทางวรรณกรรม ที่อาจารย์นำมาเป็นแบบในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าไม่แน่ใจว่ายั่วยิ้มปัญญาจีนจะมีพิมพ์อีกไหมเป็นหนังสือที่อาจารย์เนี่ยค่อยๆเก็บอย่างถนอมมาตลอดทุกเล่มของคุณถาวรเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ใครมีก็ก็ไปอ่านแล้วก็จะได้คิดอะไรหลายๆอย่างอย่างที่อาจารย์ได้นะคะ อย่างเช่นอย่างเรื่องวาดภาพเหมือนเนี่ยมันก็ขำมันนะคะ แต่มันน่าคิดนะคะ ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งนะยอดขี้ตืดเลย คืออาจารย์นี่เจอคนขี้เหนียวมาเยอะ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเห็นว่าอย่าเป็นคนมัจฉริยะหรือตนี เราก็มาแปลง่ายๆว่าขี้เหนียว แต่มันคนละอย่างกันกับประหยัด อย่างคำว่ามัจฉริยะตรณีเนี่ยมันจะมีด้วยสามฐานะ คือไม่อยากให้นะ ไม่อยากให้เงิน ไม่อยากให้ทรัพย์ ไม่อยากให้ฐานะ ที่จะมาเสมอตน คือมันจะปนกับคำว่ามันใช่อิจฉาริษยาไปด้วยที่ว่ามัจฉริยะ คือให้แล้วไปทวงคืน ให้แล้วเสียดาย อันนี้ก็ มัจฉริยะ ส่วนคำว่าตนี คือตนีแม้กระทั่งกับตัวเอง อย่างบางคนเศรษฐีบางคนจะใช้อะไรก็อุ๊ยเสียดายเงิน คือมีเงินมากมายใส่ผ้าขี้ริ้วอะ เคยได้ยินไหมคะ คือแล้วไม่ให้ใครไอ้กระเด็นเนี่ย ซึ่งจะมีในนิทานชาดกเยอะมากที่ว่าเศรษฐีขี้ตืดอะเยอะมากเลย แบบว่าแม้กระทั่งจะกินขนมต้องไปทำขนมอยู่บนปราสาท ชั้นเจ็ด ทำกันสองคนกับภรรยาไม่ให้คนอื่นกินด้วยเนี่ย เป็นเศรษฐีที่ชื่ออาสลีศาสตร์ ซึ่งวันหลังจะเล่าให้ฟังนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเนี่ยคือมัจฉริยะกับคำว่าตานีขี้ตืด
ค่ะ
จีนเขาก็มีค่ะ เขาบอกว่าเศรษฐีคนนี้จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ยังจะเชิญช่างวาดมาวาดภาพเหมือนตัว แล้วก็จ่ายค่าวัสดุและค่าแรงสามเหรียญ
อืม ค่ะ
นะ คือสามเหรียญถือว่าน้อยมาก คือเขาบอกเอาประหยัดประหยัดละกัน ช่างก็เลยใช้หมึกและกระดาษอย่างเร็ววาด แล้วก็วาดเป็นรูปยืนหันหลังในภาพเหมือนนะคะ เจ้าของภาพก็ถามว่าอ่ะ ธรรมดารูปเขาวาดด้านหน้าทั้งนั้นทำไมแกวาดเอาหลังออกล่ะ ช่างวาดก็บอกว่า เอาก็ขี้ขี้เหนียวขี้ตื่นน่ะ จะให้วาดหน้าออกมาให้คนเห็นอีกหรือฟังนะแล้วก็อืมนะคะคือในภาพที่วาดมาแล้วเราก็ต้องยิ้มคนเดียวอะนะว่าเออนะคนที่ขี้เหนียวเนี่ยเหนียวแม้กระทั่งหน้าด้วยอะนะคะแล้วก็คนที่เขาจะวาดภาพในทั้งกระทั่งมีอารมณ์ขันมันคือภาพเหมือนน่ะคือหน้าก็อย่าเอาออกมาให้เห็นเลย นะคือขี้เหนียวไปซะหมดเนี่ยก็ขอแถมอีกเรื่องนึงเรื่องไม่โลภนะเทวดาองค์หนึ่ง มายังโลกมนุษย์ นะชาวจีนก็ยังมีความเชื่อเรื่องเซียนมนุษย์นะคือคนที่ทำความดีต้องไปสวรรค์นะนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อว่า คืออยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยความยากความจนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ทำอะไรได้ทุกอย่างเพื่อตัวเองเมื่อนั้นตายไปเนี่ยก็จะต้องไปยมโลกแล้วก็สั่งสอนกันนะว่าถ้าเราไปพบกันที่ยมโลกนะไม่เคยมีมาจะพบกันบนสวรรค์เลยสักครั้งเดียวสังเกตไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเราจะดูหนังเรื่องไหนนะพบกันยมโลกอะไรทั้งนั้นเลยนะคะหรือไม่ก็เขาเข้าใจว่ายมโลกคืออีกโลกของความตาย
อืม คือเป็นโลกของความตายค่ะ
อ่านะคะทีนี้เทวดาวันนี้ก็มาก็ใช้นิ้วแตะหินให้เป็นทอง ลองใจคนถ้าใครไม่โลภก็จะช่วยสำเร็จเป็นเซียน แต่ไม่เคยพบเลยมีแต่ได้หินที่กลายเป็นทองแล้วบอกบอกว่าก้อนเล็กไปคือคนโลภมาแตะจะเอาไปเนี่ยมันก็จะเล็กไปเล็กไปอย่างเงี้ยค่ะคนสุดท้ายที่ได้พบพอเทวดาถามว่าข้าจะเอานิ้วเนี่ยแตะหินให้กลายเป็นทองเอาไหม ชายคนนั้นสั่นหัวเทวดาก็คิดว่าเขาคงเห็นว่าก้อนเล็กเกินก็ชี้ไปยังหินก้อนใหญ่กว่าแล้วบอกว่างั้นแตะก้อนใหญ่นี้ให้เจ้าก็แล้วกันก็สั่นหัวอีกเทวดาโอ้ไม่โลภเลยต้องให้สำเร็จเป็นเซียน ก็เลยยังความต้องการอีกสักทีนึง ไม่ว่าทองก้อนเล็กก้อนใหญ่เจ้าก็ไม่ปรารถนา ว่าจะเอาอะไรล่ะอยากสำเร็จเป็นเซียนละสิ บอกว่าอะไรผมไม่อยากได้ทั้งนั้นแหละแต่อยากได้ไอ้นิ้วอะที่แตะหินให้เป็นทองมาเปลี่ยนกับนิ้วผมเท่านั้นแหละ
<chuckles> คือนี่ นี่ยิ่งกว่าโลภ <chuckles>
<laughs> ขอผมจะได้แตะหินให้เป็นทองได้ตลอดไป
ค่ะ
เออมันฉลาดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
<chuckles> โลภขั้นกว่า <chuckles>
<laughs> นะคะ ฟังแล้วก็นี่เราเป็นงี้เปล่าไม่รู้นะ ก็คือฉลาดแบบเนี้ยนะคะคือเราสังเกตว่าคนในเมืองเดี๋ยวนี้ฉลาดแบบเนี้ยนะคะคือ
เล็กๆไม่
เออแต่มันใหญ่มาก <laughs> เอาละค่ะในเรื่องของยอดกตัญญูเราก็มาถึงเรื่องที่ยี่สิบแล้วนะคะ
อืม <chuckles>
ซึ่งคงอีกวันสองวันหรือในสัปดาห์หน้าคงจะจบอันนี้เป็นเรื่องของ
หนังทันหู
ผู้หญิงเลยนะคะเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะคะสมัยราชวงศ์ถังนับเนื่องแต่ลี่เหยียนลี่เหยียนก็คือหลี่เยี่ยนใช่ไหมคะที่
ค่ะ ค่ะ หลี่เอียนค่ะ
ปราบดาหลี่เอียนเป็นปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้าถังโกโจปฐมกษัตริย์ครองราชสมบัติเมื่อปีขาน
ค่ะ
พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
จีนกลางก็เป็นถังเกาจุ
ตลอดมาจนถึงพระเจ้าถังเจียวจงกษัตริย์องค์สุดท้าย
<clears throat> ค่ะ
ซึ่งเสียเมืองเมื่อปีฉลูพุทธศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ก็ตกประมาณ สองร้อย กว่าปีกับ สามร้อย ปีนะฮะ รวมกษัตริย์ราชวงศ์ถังสืบสันตติวงศ์ต่อกันมาโดยลำดับ ยี่สิบ พระองค์เป็นเวลา สองร้อยแปดสิบเก้า ปี ทั้งหมดเนี่ยนะคะ สองร้อยแปดสิบเก้า ปีก็ดี สี่ร้อย ปีราชวงศ์ฮั่นก็ดี แปดร้อย ปีราชวงศ์โจวก็ดี แซ่เดียวกันหมดนะบางทีเราก็บอกว่า โอ้ยอยุธยาตั้ง สี่ร้อย ปีเกือบเท่าจีน เปล่าค่ะ
ค่ะ
เราหลายราชวงศ์นะคะ
ค่ะ
ราชวงศ์ละสามละสี่ละห้า
อืม
ไม่เคยที่แบบว่ากษัตริย์ ยี่สิบ พระองค์เนี่ยแซ่เดียวกันหมด
ค่ะ
นะคะ อันนี้ ยี่สิบ พระองค์เลย สมัยราชวงศ์ถังตอนต้น นางเชียงฮูหยินผู้เป็นย่าทวดของถังชุยน้ำซัว ผู้สืบเชื้อสายเจ้าประเทศราชครั้งโบราณ ชรามากแล้ว คนชรานะคะ โรคภัยก็เบียดเบียน เหมือนคนทุพพลภาพคือเดินก็ไม่ค่อยจะได้ อันนี้อาจารย์บางทีก็รู้สึกเดินเป๋นะ เราก็คิดว่า เราเป๋ เป๋เพราะเราแก่แบบเนี้ยนะคะ ฟันก็ร่วงหลุดหมดปาก เคี้ยวอาหารกินก็ยาก หมอก็เลยแนะนำว่าให้กินนมคนก็แล้วกันนะ เพราะว่าจะทำให้ได้วิตามินทุกอย่าง นะ ประจวบกับเวลานั้น คือความแก่เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเป็นเด็กนะว่าไหมคะ มันจะต้องกินไม่ต้องไม่เดี๋ยวนี้ดีให้น้ำเกลือ สมัยก่อนจะไปเอาน้ำเกลือจากไหนนะคะ ก็ต้องกินน้ำนมคน เพราะว่าจะประกอบไปด้วยสารแร่ธาตุต่างๆ ถ้าเป็นคนรวยก็มีแม่นมเลี้ยงคนชรา
ค่ะ
แต่นี้ไม่มีใครอ่ะ ปรากฏว่าโชคดีตอนนั้นนะฮูหยินผู้เป็นบุตรสะใภ้เนี่ย ให้กำเนิดบุตรชาย ซึ่งเด็กชายผู้นั้นน่ะก็คือปู่ของถังชุยน้ำชัว ปรากฏว่าแม่ผัวจำเป็นต้องกินน้ำนมคนเพื่อยังให้มีชีวิตอยู่ต่อไป นางถันฮูหยินก็สละน้ำนมนางให้กินทุกวัน ก่อนให้น้ำนมแม่ผัวนางก็จะชำระกายจนสะอาดสะอ้าน แต่งตัวหวีผมผัดหน้าสวมเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็เชิญอย่างเรียกว่า ให้ความคารวะและความเคารพ เข้าไปในห้องโถง เลือดเสื้อเปิดอกให้ดูดกินน้ำนมจากเต้านมของนาง นางปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำ นางเจียงฮูหยินก็มีกำลังวังชาแข็งแรงขึ้น อายุยืนต่อไปได้อีกหลายปี ด้วยความกตัญญูกตเวทีของท่านฮูหยินนี้ ก่อนที่นางเจียงฮูหยินจะถึงแก่กรรมก็ได้บุตรหลานมาสั่งว่า เมื่อข้าตายไปแล้ว ถ้าผู้ใดนึกถึงข้า หวังให้ปณิธานของข้าสมปรารถนา ก็ปฏิบัตินางทันฮูหยินอย่างน้อยเท่าที่เขาปฏิบัติข้าเถิด ซึ่งจริงๆแล้วในประเพณีจีนถือว่าหญิงผู้เป็นสะใภ้จะต้องมอบกายมอบใจซื่อสัตย์สุจริตเคารพบูชา และปรนนิบัติผู้บังเกิดเกล้าของสามีเสมอด้วยผู้บังเกิดเกล้าของตน อันนี้เป็นสิ่งที่เหมือนแก้ปัญหาสังคมนะคะ มีคำกล่าวว่านะที่ร้ายที่สุดในโลกนี้คือแม่ผัว <laughs> นะคะ แต่ชาวจีนเนี่ยได้แก้สิ่งเหล่านี้ด้วยการสั่งสมให้เป็นประเพณีเลยนะคะว่า
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ดีงามแล้วในแบบอย่างเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เป็นแบบอย่าง แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เคยได้ยินว่าเฉือนเนื้อให้แม่สามีพ่อสามีกินนะในเปาบุญจิ้นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบอย่าง ก็เข้าใจว่าสะใภ้ทั้งหลายเนี่ยคงได้เรียน ยี่สิบสี่ กตัญญู เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกุลสตรีอ่ะกุลบุตรกุลสตรีส่วนใหญ่ก็จะได้เรียนอย่างนี้เพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างของความกตัญญู เรื่องที่ยี่สิบเอ็ดจูซิ่วเชียงนะคะสมัยราชวงศ์ซ้อง สมัยพระเจ้าซ้องจินจง ที่เมืองเทียนเฉียงราชวงศ์ซ้องต่อราชวงศ์ถังมีชายผู้หนึ่งชื่อจูซิ่วเจียงบิดาเป็นขุนนางผู้ใหญ่ชื่อจูลุ่นมารดาชื่อเล่าสีจูซิ่วเซียงเนี่ยพลัดพรากจากมารดาตั้งแต่ยังเยาว์มารดาก็เลยเป็นเป็นภรรยาหลวงผู้เป็นคนใจอำมหิตเหี้ยมโหดนะรองลำดับจากแม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็คือภรรยาหลวงนะที่มีความเหี้ยมโหดแล้วก็แม่เลี้ยง
ค่ะ
เนี่ยนะคะสามอันดับเนี่ยนะผู้หญิงทั้งนั้นเลยน่ากลัวมากเลยนะคะจูรุ่นเองเนี่ยเกรงภรรยาหลวงเมื่อนางเล่าสีตั้งครรภ์ได้สี่เดือนภรรยาหลวงก็ขายนางเป็นภรรยาชายอื่นแล้วขับไล่สายส่งให้ไปจากบ้านนางก็จำต้องอุ้มท้องไปอยู่กับสามีใหม่
<chuckles>
ครั้นครบกำหนดก็คลอดบุตรเป็นชายเมื่อบุตรอายุได้สี่ขวบนางทราบว่าภรรยาหลวงถึงแก่กรรมก็พาไปมอบให้จูหลุนเลี้ยงดูต่อไป จูหลุนเห็นเข้าก็สงสารรับบุตรไว้แล้วมอบเงินร้อยตำลึงให้นางไปทำทุนเลี้ยงชีพก็นางก็หายไปเลยไม่มีใครทราบข่าวเลยจูหลุนนี่แหละค่ะตั้งชื่อบุตรว่าจูซิ่วเชียงเชียงนะคะจูซิ่วเชียงเป็นคนร่างสูงใหญ่ แล้วก็เป็นวิทยายุทธด้วยบิดาก็ให้เล่าเรียนตำรับพิชัยสงครามเจนจบและเข้ารับราชการได้เป็นขุนนางตำแหน่งซิ่วเจียงเหมือนกับซิ่วจ่ายค่ะ
ซิ่วจ่ายอืม
นะคะ
ไม่ใช่
นายทหารเอกแห่งกองทหารรักษาพระองค์ต่อมาพระเจ้า
เอ๊ะ คงไม่ใช่ซิวจ่ายแล้วค่ะอาจารย์เพราะว่าซิวจ่ายนี่รู้สึกว่าจะเป็นตำแหน่งบุญ
อ๋อเนี่ยคงจะเป็นฝ่ายนะ
แต่ถ้าเป็นเจียงเนี่ยก็คงเป็นขุนพล
หาซิ่วเจียงนะต่อมาพระเจ้าซองจินจงโปรดให้ดำรงตำแหน่งมือเป็นเจ้าเมืองถังจิวจูซิ่วเชียงปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเจริญก้าวหน้าแต่จิตใจเนี่ยนึกถึงมารดาตลอดมา
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าตนเองนั้นเป็นหนี้น้ำนมถือเป็นเลือดในอกที่นางสลายเขามีรอดรอดชีวิตได้ถ้าไม่มีโอกาสสนองเนี่ยก็ถือว่าป่วยการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปหรือเป็นคนต่อไปตัดสินใจออกติดตามสืบเสาะ ก็มีใบบอกไปยังเมืองหลวงมอบหมายหน้าที่การงานให้กรมการดูแลแทนไปก่อนแล้วก็พาบุตรภริยากลับไปยังพำนักบ้านเดิมก่อนออกเดินทางบอกว่าที่เราจะไปสืบหามารดาครั้งนี้ถ้าไม่พบเพื่อสืบต่อไปก็จะไม่กลับมา จูซิ่วเชียงเร่ร่อนไปตามชนบทหัวเมืองน้อยใหญ่เป็นเวลากว่าปี ไม่ได้ร่องรอยอะไรเลย จนคืนหนึ่งด้วยแรงกตัญญูแรงอธิษฐานมีความเพียรพยายามอย่างแรงกล้าก็บันดาลให้ฝันไปว่าได้พบนางข้างต้นกล้วย แล้วตกใจตื่นต่อมาเช้าวันหนึ่งก็เดินทางมาถึงหน้าโรงแถวในชนบทแห่งหนึ่ง มีต้นกล้วยเหมือนในฝันและเห็นหญิงชราผู้หนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบปีก็ตรงเข้าไปคำนับและถามว่ายายอยู่แถวนี้เคยรู้จักนางเล่าสีชาวเมืองเทียนเฉียงบ้างไหมหญิงชราได้ฟังนางก็จ้องมองด้วยความประหลาดใจ เห็นรูปร่างสูงใหญ่ท่าทางพึงพายเหมือนพ่อจูรุ่นก็ถามว่าท่านเป็นชาวเมืองไหนล่ะเป็นญาติกับนางเล่าสีหรือ จูซิ่วเฉียงก็ตอบว่าเป็นชาวเมืองเทียนเฉียงบุตรนางเล่าสี ขาดคำหญิงชราก็โผล่เข้ากอด ความตื้นตันใจ ก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไง คือก็แปลว่าแม่ลูกพบกัน ในที่สุดก็สำเร็จผลนะ ก็เล่าความเป็นไปซึ่งกันและกัน จากนั้นก็จ้างเรือพามารดากับน้องชายต่างบิดาสองคน กลับเมืองเทียนเจียง ก็เข้ารับราชการสืบต่อความพยายามครั้งนี้แหละค่ะ ที่ได้รับการสรรเสริญว่าผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ นะคะ ก็อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงที่สองก็ยังเป็นเรื่องโชคลางสัญญาณสังหรณ์ของท่านอาจารย์ภูหลวงค่ะ